สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะตอนนี้ก็ลงมาฮอด
เด้
ของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อกินข้าวเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคน
สวัสดี
เอฟ ซี บ่าวแพง
นี่พี่น้อง อาหาร
กินข้าวอยู่กลางโค้ง
อ
มีไข่ลู
เลยพี่น้อง
ืม
กพี่น้องตำตำกับสองแบบเลย ตำแบบมั่วแบบบ่มั่ว
อืม
ข้าวปุ้นมีข้าว
อืมกระแป้ง เบาแซงยังบ่มาพี่น้อง
มามาพี่น้อง
บรรยากาศกับพี่น้องใกล้ๆแม่น้ำโขง หันไปทางพุ่นกับพี่น้องพังไทย คิดฮอดคิดถึงเบิดสุขุสุคน
กินไข่เผาใหม่ป่ะนะ
โอ้ พี่น้อง
แอบถ่ายเอาอีก
<laughs> แต่ก็งามใด
แอบถ่ายบ่แพงไปเบิ่ง ดัดหลังบ่
บรรยากาศพี่น้องโอ้หนังสติ๊กบ่แพงนี่คือเทเลอร์อยู่ข้างหน้าท่านนะ
บักไง อืม กินกันยังเซลฟี่พี่น้อง โอ้
ตกน้ำกันเนาะ
มาจะโชว์จุ่มเลยครับ
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
เขาป่าเขาดงพี่น้อง แซ่บแซ่บ
โอ้ย ลาดลงแต่คือค่ะ
แซ่บบ่ซะแพง
เอามาเทินกับแป้งนั่น
แซ่บแซ่บ
บ่แพงนี่ลำบากแห้งพี่น้องตอนนี้
กินไข่ลูกนำกันเด้อพี่น้อง
เฮ้ยเชฟแป้งบ่าวแสงกำลังมาพี่น้อง
อืมร่างเขาบ่ฮักถึง
แป้ง ได้ประมาณ
เบิ่งหน้าเบิ่งหนวดมันนี่
ไข่เป็นกระโตเลย
เนี่ย
ไม่ได้จังหยังเลย
โอ้พี่น้อง โอ้ได้หลายโตแล้วพี่น้อง
แป้ง เจ็บเจ็บ เจ็บมือ เห็นอะไรนี่นะ
อืมล่างล่างแกะแกะ
ล่างมาแกะกิน
ล่างล่าง พระเจ้าพระเจ้าชนะมาเอามาแคะ
อืมสั่งให้เอามาแกะด่วน น้องเอ้ย มาเด้อกินข้าวนำกัน เบิดสุขุสุคน
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้
บรรยากาศกัน
อ
อืม
อืมข้าวเป็นเหนียวให้
อืม โอ้สุดท้าย
น้องเอ้ยเป็นตาแสบเลย
ฉันหาแนวใส่นะ
คำตากล้องนะพี่น้องเอ้ย
บ่แพงเจ้าเห็ดหยังเจ้าบลุมบุมบั่มลงมาที่มันหาหมดตำเนอะ
กระปูขี้เล็กเลยกระแปะ
กับแป๊บ
กระแปะ
กระแป้ง
มาเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคน กำลังแสบ มาแพงกับหิวเขามือสั่นแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
ปิดอ่างมือกล้อง
อ่างมันเปาะเนาะ
อ่างหลายได้
มันได้แต่ตัวใหญ่ๆมันบ่ได้ตัวน้อยตัวน้อยมันเสีย
ตัวใหญ่แห้งก็ดีพี่น้องเอ้ยทอด กรอบๆแกะกิน
ใส่อ่องในหนึ่ง บ่ใส่ลายใส่ในหนึ่ง
อืมยุบเอากระปูยุบตำหุงให้พี่น้องมึงกระแป้ง
ปลาไข่มัน ไข่ไข่ไข่
มีแต่ตัวใหญ่เนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
มาพี่น้องมาแพงกับสิโจ๊กขีบไปกินข้าวกันเนาะไปต่อตอนหากระแป้งเลยพี่น้อง
แม่ถ่ายต่อถ่ายต่อ
เออกระปูครบสาวพรเอ้ยกระแป้ง ห้องเออเออโหลดพี่น้องเอ้ย สมได้เนาะ อยากกินมันหลาย อัส บ่าแพงก็สิขอจบไว้ก่อนโจะไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิกินข้าวเนาะตอนนี้บ่าวแพงบ่มีขากล้องพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยมันสั่นมันลวนเนาะตากล้องปีนต้นไม้
พี่น้องหลังจากกินข้าวแล้ว สาวแพงก็มาเป็นตากล้องให้ส่องบ่าวแพงเนาะพี่น้อง โอ้เพื่อสิยางมาหอดจนเสาพี่น้องเอ้ย หายใจก่อน ป้างามมาเลย นี่แหละมองนี่แหละมันมีกระแป้งลายนะ ใส่ได้ยังแน่ ได้กบ
นี่พี่น้องกับแป้งให้เบาแสงอ่ะให้โตเบิ่ง
กระแป้งหรือกระปูขี้เล็กเนาะ
กระปูพี่น้อง
กระปูซะบ่เนี่ยนะ
กระปูแล้วกระเป้งบ่ฮู้พี่น้องยัง คิดสงสัยอยู่สงสัยเป็นกระปูพี่น้อง
แม่นบ่ กระปูมันกระดำๆเหรอวะ
กระแป้งกระดำคือกัน
กระเป้งกระปูแหละนี่
ใส่
เป็นกระปู
กระแป้งกระแป้ง
ใส่
นี่ล้างแอมแอบ
เออแม่แต่ว่ามีอะไร
เดตีนมันดำๆนะ
ว่าแต่ว่ามีอะไร
นี่นี่อันนี้มันดำๆนี่กระแป้ง
เออนี่เบิ่งอันนี้มันนี่
อีหยังเบิ่งแนวใด
นี่
เหมือนกันเลยเนี่ย
อันเล็บเพิ่นฮักสีออกได้อค่ะนี่ นี่ นิ้วก้อยฮัก
กระเป้เออกระปูนี่ เป็นกระเป้ ปูนี่ มันบ่มีหยังกะเอา ตัดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังกันเลย
ห่วยของนี่เป็นตาสิบ่ได้กินแท้นี่
น้อง ไอ้เลยกบ
อีหยังน่ะ
กบ
กบบ่เอบบ่เอบ
เออ
เดี๋ยว พี่เอากระเปะ
พี่น้องพี่
หากระเปะ ธรรมชาติ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่ลืมเอาหมวกมา
ปาดแสง
มันสอดมาเหรอ
บ่ซะ น้อง
ได้บ่
กระแปะ นี่ตัวกระแปะของแท้นะ เกยครบ นี่
กระแป้งสีสีแซ่บกว่ากระปูเนาะพี่น้อง
ตัวหน่อยแต่ก็แซ่บ
แต่ก็หายากกว่า
หายากกว่าอีก
อืม
หายากกว่ากระปู
ว่ามันเกิดมายามเดียวมันหาก็บ่ยากแต่ว่ามันมีแค่ ยามสองยามเบิด
พี่น้อง
ได้อีกแล้วบ่
นี่ตัวใหญ่
โอ้เพิ่นคือหมานแท้ เอ้าเอ้า ของมากระทุนนี่ <laughs> ให้กว่าไอ้ต้อม <laughs> โอ้ย ไอ้ต้อมเอื้อเบานะพี่น้อง
ๆ พี่น้อง
คนกับคนหุ่นใหญ่ๆคือกันอีก
อันนี้เอาไว้ ขู่สาวแพงบัดยามอย่างสะ
โอ้ พี่น้องเอาไว้ขู่ เวลาข้าเช้าแพงบ่มาถ่ายคลิปหายนี่สิเจอมากระทุนพุ่นน่ะ
ขู่ไว้ก่อนโลดสบายใจ
ขู่กับบ่ได้ขู่แต่ปากได้พี่น้องมีอาวุธเนาะ
ตามพี่น้อง
นี่นี่ง่ายง่ายนี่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 ง่ายนี่เอาเสียมคุดนี่
นี่เล่นไปแล้ว
นี่เอาเสียมคุดลงเบิ่งด้วยนี่
บ่ทันข้ามขุมน้ำจ่อย
อุ้ยคือ กินกบ
แต่บ่
มันทันมัน โอ้ น้อง
หกแท้
เซ็ตเห็นว่าเพลง นี่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
อืมแล้วว่าไงตัวนี้พี่น้อง มันสอนกันอยู่ยกเข้าไปดู
ชอบ
มาสอน ที่ได้กบอีกบ่จักนี่ ตามมาพี่น้องตามมา ว้าย
งู บ่แสงว่าคันบ่ได้อันกระแป้งนี่เพิ่นสิลงงมหอยเพิ่นน่ะ โอ้ หนาวๆนี่ก็บ่ได้ยะขอเพียงแต่ มีของติดไม้ติดมือเมื่อเพิ่นว่า บ่ให้มาเสียละละเพิ่นว่า เพราะว่าพากันมานี่ก็ลงทุนเติมน้ำมันคนละลิตรละลิตรเนาะพี่น้อง
พี่น้อง
อ้อควายขี่กระดัก
มาเปิดหูเปิดตา
เปิดเบิ่งดู
เปิดยังเอ๊ะสั่งให้เปิด พี่น้องมาแพงที่เขาไปนี่พี่น้องนี่
ดอน อ้าวสาวแพงได้สิไปนำได้ ว่าควรนี่ สาวแพงไปนำบ่ได้เออ บ่แสง
อุ้ยหนูหนูมากิน หนูมากินกาแฟ คือลอยน้ำออกมาเนาะ นี่นี่นี่เหงานี่ใช่ นี่เหงานี่ดูแลเบิ่งห้อยมันเดี๋ยวนี้เห็นบ่
ปานับปลาเมาเอ้ยเตรียมดังไฟอ่ะ อันล่อขวกระแป้งเด้อซะ จกหาหูใดกับบ่มีขวดหาใส่กับบ่มี สิได้ฮอดขวอยู่บ่
ทำเหงาไข่นี่ใช่ไปบังทำนะดู ไปถือเลยกับไฟ หมอแพงบ่หนาวพี่น้อง ตามมาพี่น้องตามมา พักไว้ก่อน
โอ้ยพระราชควายขี่กระดัก
อ้าวพี่น้องมาแพงกับมาเป็นตะกล่องอันนึงจากหาครับไป เออโทษคิดฮอดพี่น้องทางฝั่งไทยเด้ เฮ้ยพี่น้อง อืออีหยังอันนะฮ้อนอีหยังอันนั้น พี่น้องสาวแพง
พูดเขียด เขียดเขียดเขียด
เขียดเขียดสาวแพงนะฮะเขียดเลย อ่ะพี่น้องบ่าวแสงกำลังส่องหากระเปะ บ่าวแพงก็ส่องส่องไว้นำกันพี่น้องส่อง อ่า อืม น้อง บ่าวแสงเจอไหม
บ่เจอเลย
พระเจ้าเฮ็ดหัวอะไรพี่น้อง อ้ามาฮอดนี่บ่าวแพงก็สิขอจบคลิปก่อนเนาะพี่น้องรอลุ้นรอชมตอนขึ้นเนาะว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ
ไปดี
สบายดี